สวัสดีค่ะ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบแก่นโลกชั้นในสุดอยู่ในสถานะซูเปอร์ไอออนิกลึกลงไปใต้ชั้นของเปลือกโลก เนื้อโลกและแกนโลกชั้นนอกที่เป็นโลหะหลอมเหลว ยังคงมีแก่นโลกชั้นใน Inner Core ที่เป็นของแข็งทรงกลมเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรอยู่ แต่ผลการศึกษาล่าสุดโดยทีมนักวิทยาศาสตร์จีนชี้ว่าเหล็กที่อยู่ในโครงสร้างโลกชั้นนี้กลับอยู่ในสถานะพิเศษที่ไม่ได้เป็นทั้งของแข็งหรือของเหลว รายงานวิจัยที่จัดทำโดยสถาบันธรณีเคมี ซึ่งอยู่ในสังกัดของสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีน อิคาสะได้รับการตีพิมพ์ลงในวารสาร Nature เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยระบุว่าแก่นโลกชั้นใน ไม่ได้เป็นของแข็งทั้งหมด แต่มีเหล็กอัลลอยในสถานะซูเปอร์ไอออนิก ปะปนผลการศึกษาดังกล่าว มาจากการสังเกตคลื่นแผ่นดินไหว ซึ่งหักเหเบี่ยงเบนทิศทางและเปลี่ยนแปลงความเร็วจนช้าลง ขณะเคลื่อนผ่านแก่นชั้นในของโลก รวมทั้งข้อมูลจากการสร้างแบบจำลองคอมพิวเตอร์ก็ยืนยันว่าแก่นชั้นในมีความหนาแน่นต่ำกว่าจะเป็นเหล็กแข็งล้วน แต่มีแร่ธาตุน้ำหนักเบาผสมอยู่จนทำให้เนื้อของมันนิ่มกว่าที่ควร ศาสตราจารย์ เหอหยูผู้นำทีมวิจัยอธิบายว่าแร่ธาตุน้ำหนักเบาภายในแก่นโลกชั้นในนั้น น่าจะเป็นโลหะผสมอย่างเหล็กอัลลอย ซึ่งมีองค์ประกอบเป็นอะตอมของเหล็ก คาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจนเกาะกลุ่มอยู่ด้วยกัน โดยเหล็กอัลลอยซึ่งอยู่ภายใต้อุณหภูมิและความดันสูงแบบสุดขั้วนั้นไม่ได้อยู่ในสถานะของแข็งของเหลว หรือก๊าซเหมือนกับสสารทั่วไป แต่อยู่ในสถานะกึ่งกลางระหว่างของแข็งและของเหลว ซึ่งก็คือซูเปอร์ไอออนิกนั่นเอง ภายใต้สถานะซูเปอร์ไอออนิกอะตอมเหล็กจะก่อตัวเป็นผลึกตาข่ายแบบของแข็ง ในขณะที่อะตอมของคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจนเคลื่อนที่ไปมา ภายในโมเลกุลอัลลอยอย่างอิสระเหมือนกับของเหลว โดยค่าสัมประสิทธิ์การแพร่ของอะตอมธาตุเบาทั้งสามชนิด อยู่ในระดับเดียวกับเหล็กหลอมเหลวการที่อะตอมของเหล็กแข็งตัว ไม่ได้ส่งผลจำกัดหรือเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ ไหลเวียนของอะตอมธาตุเบา พวกมันยังคงเป็นตัวการพาความร้อนภายในแก่นโลกชั้นในได้อย่างต่อเนื่อง ศาสตราจารย์เหอกล่าวการค้นพบครั้งนี้ช่วยไขปริศนาที่ว่าเหตุใดแก่นโลกชั้นใน จึงมีความหนาแน่นต่ำ และนิ่มกว่าที่ก้อนเหล็กแข็งล้วนควรจะเป็น แต่อย่างไรก็ตามทีมผู้วิจัย ยังไม่สามารถตอบคำถามที่ว่าเหตุใดแก่นโลกชั้นในจึงไม่เป็นเนื้อเดียวกันอย่างสม่ำเสมอทั้งหมด ซึ่งเรื่องนี้จะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมต่อไป ถ้าคุณชอบวิดีโอของเรา ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อตามวิดีโอหน้าของเรานะคะ